สวัสดีค่ะ อยู่กับเจ้ยจำปาดงนะคะ ป้าท้ายบ้านจะพามาซื้ออะไรเนาะนี่ เมื่อคืนไม่สบายมากเลยนะคะ ก็เลย ให้ป้าท้ายบ้านนะคะ พามาซื้อ ซื้อยาเนาะ เราไปหาร้านขายยากันเลย โอ้ ถนนฮะ ฝนตกมันก็เฉอะแฉะ ตรงไหนเนาะร้าน ป้าไทยบ้านนะคะ มุ่งหน้าไปก่อนแล้ว ฝนตกฝนตกก็เลยไม่สบายนะคะ ไปแล้วนะคะ ซื้อยา ซื้อยามีอะไรบ้างเนาะ ฟ้าทลายโจรแล้วก็มียาแก้ไข้แก้หวัดด้วยนะคะ ซื้อหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นไอด้วยนะคะ ไอแห้งๆเนาะ อ่า กำลังสร้างนะคะนี่นะคะ เรามา ถนนหนทางแบบนี้แหละ โอ้นะคะ มีรถเยอะมากเลย ทางเส้นนี้นะคะ จะไปตรงโน้นเราจะไปนาลุง เมื่อคืนนี้เหมือนจะ โอ้ยถ้าลุงจะกลับกกอกคงจะ ลำบากมากเลยนะคะ ก็เลย มาซื้อยานะคะ กินข้าวเช้าแล้วก็จะมาซื้อยาเลยนะคะ ซื้อยาไปกินกันนะคะ กันไว้ก่อนเนาะ ทั้งยา แก้ไข้แก้ไอนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ เราจะเอาไปเตรียมไว้เนาะเผื่อนะคะ เผื่อมันเป็นตอนกลางคืนนะคะ เรา ก็จะได้นะคะ กินยาได้ทัน นี่ก็นะคะ จะเอา เอาไปให้มันอยู่เลยนะคะ โอ้บ้านเราที่เคยอยู่ตรงนู้นนะคะ บ้านสีเขียวๆนั่นแหละที่เราเคยอยู่
อ้าวเสือไปไหน
ตรงนี้นะคะ ที่เราเคยไปเช่าบ้านอยู่
เสือหนีเราแล้วย่า
นู่นนะคะ
เสือหนีเราแล้ว
บ้านที่เราเคยอยู่
ย่าหนีเรา
สีฟ้าๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินเดินเลาะไป
รู้ว่าเราอยู่ไหน
ชมเนาะ ก็คงจะไปซื้อไข่นะมั้ง
ที่บ้านเสียบอล
เขาคงจะไปซื้อ
บ้านใครก็อยู่ตรงนี้
ร้านไข่ก็ไม่เห็น
เขาไปรับเราตรงนี้เหรอ
เขาไปรับไม่ได้ เขาคงจะมี
ไปเราไปเดิน
โอ้ แล้วก็เดินเลาะไปดูเพราะว่าเขาจะซื้อไข่อีกอยู่
อืม
นะคะ บ้านที่เราเคยมาอยู่นะคะบ้านกุดเรือคำนะคะ กุดเรือคำนะก็นะ สมัยที่เรามาแรกๆนะคะปีสองสามปีก่อนโน้นนะคะเราก็มา เช่าอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแปลงกัน
อืม
เปลี่ยนแปลงกันแล้วนะคะ
นี่ไงเสือมารับนี่ เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วนะคะ
เขาทิ้งเราไม่ได้เขาต้องมา
เพราะว่าเรานานหรือเปล่าเนาะ
อืมเรานาน
มาแล้วนะคะเสือ
คิดว่าจะหนีนะ เอ้ย เอ้ย
ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถไป
อืม เราตายไปอือ อือ
<laughs> เดี๋ยวเขาก็มา หักเลี้ยวมาตรงนี้ไปซื้อไข่นะคะไข่ยังไม่มีเนาะ ยาชิก็จะมีการ
เขาคงจะไปรับรับเราตรงโน้นนั่นแหละ
ไหว้เนาะ
แต่เราไม่ได้มองอันนี้มันเป็นลูกอะไรนี่
งานไหว้ก็เลย ไอ้ลูกแบบแบบบวบนั่นแหละแต่มันใช่บวบ
เหรอ
บวบเนี่ยจะอยู่ข้างในเป็นดอกสีเหลืองนั่นอู้
อืม อืม
อันนี้คงไม่ใช่บวบ มันจะเป็น ไอ้ที่ลายๆนะ
อืม มา
ไป
โอ้โห
เร็วๆหน่อยค่ะ เอฟ ซี รออยู่เร็วๆ
จ้า
ตอนแรกกะว่าจะให้เดินออกทางโน้น
อ๋
ค่อยคิดแล้วอ่ะ
แต่โทรไม่ได้รับสาย
อ
โทรไปป้าบ้านทำไมไม่ได้ยินโทรหาเจ้า
เหรอเหรอ ไม่ได้ยินเลย
โอ้เดี๋ยวหันกล้องให้เดี๋ยวก็หันกล้องให้
โอ้โห ไม่ได้ห่วงดิ
ห่วงกล้อง เออเดี๋ยวหันกล้องไปทั้งคุณละ
มาแล้วพี่
เจ้ายกผู้เดียวเดี๋ยวลุงพ่นก่อนจะยกไอ้กับไอ้
บ่ได้มันบ่ได้มันบ่ได้
ก่อนจะยกกับมืดไหม
มันบ่ได้ทั้งสอง ได้ไหมคิดได้ไหม ผมยกกล้องให้นะ
โอ้ตี
มาจากป้าบุญทินมาเอา
ปักไว้
ผมยกกล้องให้
เอากูกูบ้าบุญทินบ่
ที่ไหน
ยกผู้เดียวเด้
ร้านที่เขาขายไป
เดี๋ยวมาเอาแล้ว มาเมืดปะนี่ ที่ถ้าถ้าที่เฮาเหรอปะนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงก็กินกาแฟกัน
เดี๋ยว มึงบักอันนี้
เฮ้ยบ่ได้กินกาแฟเลยบ่มีงานเห็นงานเลย เออ แบกได้บาร์เอาแต่บาร์ของเรา
เส้นก๋วยเตี๋ยวต่อนะคะสี่ ฝั่งนี้เขาก็ย้ายไป
แล้วก็จะยกไปเอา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 ตั้งตั้งขาไปแต่สี่มันยกง่ายกว่า
จิ๊กจักจิ๊กจักจิ๊กจัก
จิ๊กจักจิ๊กจักไงจัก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 
เออ
เกิดอะไรขึ้นมาจากตลาดเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเปลี่ยนไปอีกแล้ว ย้ายอีกแล้ว
ย้ายไปแล้ว เดี๋ยวจะอยู่บ้านลุงช่างต้องโดนย้าย
โอ้โล่งเลยเป็นไงไม่ออก
ยังไง
ใครนี่
เสือขาตามมาเร็วๆเสือ
หืม
ขาตามมา
อ้าวขาขา
กันหมดช่วยได้ปะ
โอ้ต้องสองคน
สามคนมันไป
เจ้ยมา
ฮะ เอาแบบนั้นเลยเหรอ
นี่
แบบไหน
คนละหัวคนละหาง หนึ่งสอง อืม
โอ้ยอ่ำเอ้ยสันในยังดี
แขนหักมากมันมีคนเห็นเขาของให้กินนะ อ่ำพระราภาพมันอ่ำพระรา แปนบาทนี่ เปิดทำมองที่ไว้ แต่มันก็คงอีนะแล้วมันก็ แปน เดี๋ยวกูคิดว่า เบิ่งตู้ไฟต่างๆด้วย
พอยัง
ยังไม่รู้เลย
ชุดนี้ด้วยไหมชุดสีฟ้าอีก
น่าจะชุดนี้เพราะว่าตัว
ตรงนี้ก็จะไม่มีจึงเราก็จะมานั่งที่นี่เนาะ
ก็เอาไว้นั่ง
เย็นดีนั่นเลย
ค่ะ เย็นดีแล้ว
เอฟซีบอกว่ามาเพิ่นกับว่าอย่างไอ้
อันนี้เด้นี่เสือขามันนี่เด้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เสือ ขามันนี่เด้
ย้ายอีกแล้วนะคะ นี่ก็พอแล้วเนาะเพราะว่าเราเยอะอยู่
ขามันนี่ไหมเฮ้ย
มันได้แล้ว
บอก ขามันไม่เอาไปบอก
เขาบอกก่อน
มันคนละโตแล้วขาย
ขาสีแดงโม่มัน
โต
บอก
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ ประมาณนี้เนาะสวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลุงก็นะห้ามไปห้ามมาย้ายไปย้ายมาแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ